ถ้านี่เพไอ้นั่นเพมนี่
ผ
ผำนี่ผีนี่ผัว
โอ้ย
อ๋อ เขารักของเขาเขาก็กรี๊ดให้กำลังใจน้อง
อ๋อ อ๋อ ใช่แบบโอ้โหทุกคนโอ้โดนน้ำร้อน
ถ้านี่ผัวนี่ก็เมีย มันต้องมาคู่กันเลย
ถ้าคิดขนาดนี้
กูได้กันเองเนี่ย
ถ้าคิดขนาดนี้
อะไร
จิ้นกันให้ดูหน่อย ทำไมล่ะ เป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
มันไม่ควร
พลอยใส่ไม่อยู่
อ๋ออันไหนเธอสองคนลองจิ้นกันหน่อยสิ
โดนตก
ไม่ได้หรอ
อ๋อไม่ได้
อะไรนะ
เหมือนแมงกุจิเลยอ่ะกุจิกุจิกุจิอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนแบบแมลงที่อยู่ในขี้ควายอ่ะ
กัจจินี่เขาบ้านกัจจิเขาคู่จิ้นกัจจิ เขาก็น่ารักของเขา
ไม่ใช่กุจิ
ทานโทษอันนี้ง่วงที่นี่หรือง่วงจากที่บ้านมาคะ
ง่วงมาจากที่บ้าน
ขับรถหลายชั่วโมง
มันจะบอกว่าวันนี้ แวะกลับบ้านมาที่ยโสธรครับเพราะว่ามาสุรินทร์ทั้งทีก็เลยแวะมีโอกาสกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านยโสธรนะก็เลยแวะมาที่นี่ครับ
โอ้ยเป็นลูกที่ดีมาก
แล้วได้บอกพ่อแม่เรื่องของเบนจิไหมเราได้บอกไหม
ก็ไม่รู้จะบอกยังไง
เนี่ยข้างล่างไม่
คือเรางงมากไอเราเนี่ยก็ถามข้างบนอยู่ข้างล่างก็ มันรู้ชีวิตเขาดีจังเลยเราอ่ะ
เขาก็รู้เขาก็แบบว่าเขาก็แบบคอยดูคอยติดตามไง
อ๋อ อ๋อน่ารักเนาะ
เขาต้องบอกว่าวันนี้จากที่สุรินทร์เป็นที่สุดท้ายแล้วเราก็เลยให้กันแบบจัดเต็มสุดๆวันนี้ศิลปินมากันแน่นเวทีเลย
ครับผม
เวทีสะเทือนเลยวันนี้
ที่สะเทือนเพราะพี่ก้องคนเดียวเดินก็บอม
ถ้าถึงขนาดนี้แล้วก็ ให้เวลามาลอดท้องช้างก่อนมาถึงสุรินทร์แล้ว
คือเอาจริงพอมาสุรินทร์ใช่ไหมไม่ต้องไปมองหาช้างที่ไหนหันไปก็เจอเลย
เพราะเลิกชัย เดี๋ยวกูก็ตกมันใส่ไปดิ
แล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าพี่ก้องจะได้กลับกรุงเทพไม่จ้ะเพราะว่าเรามาทำอีกหนึ่งโครงการนอกจากโอ
ทำไม
คือก็คือ
ท็อป ก็คือปล่อยช้างคืนสู่ป่า
ซื้อถั่วซื้ออ้อยให้ผมได้ครับผม ไม่มีอะไรดีละ
อ่ะ
จะเอาอะไร
เรายังมีอีกหนึ่งเพล
ครับ
งที่จะมาฝากมอบความสุข
ไม่ มีแล้ว
สุดท้ายเดี๋ยวเรายังจะมีจับของรางวัลกันอีกเนาะวันนี้เราแจกทองกันไหมครับไม่ได้แจก
ใช่ครับ ไม่แจก
ทอง
อ้าว
ว้าเสียใจมาก
เอาชื่อที่อยู่ใน ไอ้กระปุกออกด้วย
เมื่อวา
วันนี้ลงทุนเยอะมาก
นคือแจกทองนะ
ใช่
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยวันนี้ต้องแจกอีกเราไปเหมามาเลยเราไปเหมาซื้อมาแล้วใส่ไปหลายใบมากวันนี้ไม่ได้แจกทอง
ใช่ไม่ได้แจกครับแต่ว่ายังแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่
ไม่แจก ใช
ใช่
่
เพราะฉะนั้นก็ลุ้นกันได้ใครซื้อครบ300 บาทนะครับเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์หยอดไว้ที่นี่ฮะตู้อยู่ตรง
ครับผม ประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์นะ ครับผมเดี๋ยวจะมีจับรางวัลได้ของรางวัลใหญ่กันท้ายโชว์
ปลั๊กสามตา อ๋อ
มีทั้งไมโครเวฟทั้งพัดลม ทั้งฮะปลั๊กสามบอกปลั๊กสามตาไปซื้อเซเว่นก็ได้พี่
ไม่มีจากเซเว่นปลั๊กสามตามีเหรอเคยซื้อเหรอ
มี เซเว่นมีทุกอย่าง
อ่ะรู้ดีอีกแล้ว
ไปซื้อมา
อ๋อไปซื้อมา อ่ะ มีอะไรอยากจะพูดไหมครับหนูเอาเราฝากผลงานอะไรกันสักหน่อยไหมล่ะ เราฝากหน่อย
อ่ะก็ผลงานเบนขอสัก3 ชั่วโมงฝาก
เบน3 ชั่วโมงหมายถึงว่าให้ทุกคนฟังเหรอ
ให้ทุกคนไปหาดูไม่ใช่
เออต้องส่งแบบนี้ช่วยๆกัน
ผลงานแรกนะครับกับซิงเกิลที่ร้องไปเมื่อวานนี้นะครับเพลงที่ส่วนตัว
เอ้าเพลงเมื่อวานนี้ของเรา
ร้องยังไงอ่ะวันนี้ไม่ได้ร้องก็ร้องให้เขาฟังอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะมาก
เออร้องดีว่ะ
อ๋อ
อุ้ย
เพราะมีเธออยู่ในนั้นยังคงมีเธอในฝัน ไม่อาจลบเลือนเธอได้เลยไม่อาจมีใครได้เลยเธอยังอยู่ในนั้นแม้เธอรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ฝันเธอไม่อาจเริ่มใหม่กับใครเพราะหัวใจ อยากจะจำแค่เธอ
เธอคิดกับพักเหรอ
อ๋อ ปัดโทมันไม่น่าจะ เพลงที่ส่วนตัวนะครับตอนนี้ไปดู MV ได้แล้วนะครับใน
ครับผม
YouTube นะครับ search คำว่าที่ส่วนตัวเลยนะครับผลงานต่อไปนะครับจะเป็น
ครับผม ใช่ ครับ
นับก่อนนับก่อน
ขอพบในฝันนะครับสุนทราภรณ์
ครับ
The Musical นะครับเป็นละครเวทีบอกเลยว่าอันเนี้ย
ครับ เป็นยังไง
โอ้โหแบบน่าติดตามมากแล้วที่สำคัญคือเหลืออีก4รอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับ
โอ้โห ซึ่งสี่รอบนี้เบนไม่ได้เล่นนะครับเพื่อนอื่นเล่นก็ไปดู
เล่น
เล่น
อ๋อเล่นอ๋อเล่นอยู่ยังเล่นอยู่
เล่น ฉากแรก
โอเคโอเคแล้วไงต่อไงต่อ
ฉากแรก เล่นฉากแรกฉากเดียว
ขอพบในฝันสุนทราภรณ์ The Musical นะครับซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตนะครับ
ครับผมครับผม ครับ
สี่รอบสุดท้ายเท่านั้นนะครับ
วันที่เท่าไหร่บ้าง
วันที่15 16นี้นะครับแล้วก็23 22 23นี้นะครับผม
22 23
ดีเขารู้ท่านโทษอันนี้เล่นด้วยไหมครับเนี่ย
เล่นเป็นคนดู
เขารู้ไป รู้ดีไปอีกนะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งผลงานแต่เราฝากของโฟกัส
โฟกัสฝากของโฟกัสก่อน
โอเค โอเค
โฟกัสงงอะไรอะลูก
ก็บอกแล้วมันง่วงที่นี่หรือมันง่วงกลับบ้านไง
โอเค ครับผมตอนนี้ก็มีเพลงนะฮะชื่อเพลงว่าใจเห็นใจนะครับผม
อ๋อ
ฮะ
เอามาหน่อยขอท่าใจเห็นใจหน่อย
ขอท่าใจ
เอาใหม่มันก็เหมือนเดิมเลยเพื่อน โอเค
ใจ
ใจเห็นใจ เพิ่งคิดเมื่อกี้เลย
อันนี้หน้ากากจิงโจ้หรือเปล่า
ฮะ
ใจเห็นใจ
เออว่ะ
งงดิ
งงเด็
ตอนนี้
เดี๋ยว
ฉันกลัวพี่คนนี้มาก
ท่านโทษร้านไหน เดี๋ยว ร้านไหนขายน้ำรบกวน ยกมาข้างหน้านิดนึงฮะแบบ
ผมว่ามะนาวแถวนี้คงหมดนะฮะไม่พอนะฮะครับผมก็เพลงใจเห็นใจนะฮะเป็นซิงเกิลแรกที่ร่วมร้องกับผู้พิการทางสายตานะครับเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับผมก็ฝากด้วย
อะไร หมดแล้วล่ะครับ ต่อ ครับ ครับ
ฮะติดตามได้ที่YouTube True Fantasia นะครับผม
ครับผม
ฮะแล้วก็อีกงานหนึ่ง
เราสองคนนะครับจะมีคอนเสิร์ตนะครับเป็นคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่แห่งเมืองไทยนะครับ
ครับ ครับผม อ๋อ
จะไม่ได้มีแค่เราสองคนนะครับ เรายังรวมรุ่นทั้งหมดนะครับ 12 นะครับ
ใช่แล้วฮะ
True Academy Fantasia The Phenomenon นะครับผม
ครับผม
นี่คอนเสิร์ตนี้ก็
ขอชื่อคอนเสิร์ตอีกทีได้ไหมครับ
ก็คือ AF12
คือมันยาวแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยไง
นี่อย่าให้พูดภาษาอังกฤษบ่อยนะ
ก็ลำบากอยากความจริงอยากฟังโฟกัสพูด
ลองดู
ลองดูลองพูดตาม
ที่
True
True
Academy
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 Fantasia
Fantasia
แล้วอะไรต่อ
Phenomenon โอ้ Phenomenon
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
ทำให้ภาพลักษณ์ผัวแห่งชาติเนี่ยเสียไปแล้วทำให้ภาพลักษณ์สามีในอุดมคติเป็นลิ้นเปี้ยไปแล้ว
ก่อนจะภาพลักษณ์เสีย
อะไร
กูอยากรู้มึงจบภาษาอังกฤษมาจากมัธยมอะไรอ่ะทำไมต้องแลบลิ้นเป็นตัวแบบ
มึงไม่เข้าใจหรอก
ทำไมอ่ะ
มันอีกระดับหนึ่งที่เราจะเข้าใจ
ระดับไหนอ่ะ
ระดับล่างไง มึงอยู่สูงมึงเลยไม่เข้าใจ
ยังฝากคอนเสิร์ตไว้เสร็จ
อ่ะเดี๋ยวฝาก
ไม่ฝากของได้ไหมฮะเอาเพื่อนเอาต่อ
ฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่รวมรุ่น AF12 นะครับคอนเสิร์ตนี้ก็มีความแปลกใหม่มากๆเลยทุกคนจะโตขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเพลงใหม่ๆมาเยอะขึ้นไม่ต้องเล่นเลยนะรู้เลยนะอะไรโตขึ้นเนี่ยรู้เลยจะเล่นอะไร
เปล่าเปล่าจะขอดูว่ามันโตขึ้นแค่ไหน
เฮ้ยมันไป2 ปีมันก็โตขึ้นเยอะอยู่
เอาว่าแต่คอนเสิร์ตเมื่อไหร่คอนเสิร์ตเริ่มเมื่อไหร่
ครับผมคอนเสิร์ตของเรานะเริ่มวันที่ 5 สิงหาคมนี้นะฮะใครที่ยังไม่จองบัตรก็รีบจองกันได้เพราะว่าบัตรของเราเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับผมรีบๆจับจองกันได้นะเราจะไปเล่นกันที่ The Stage Asian Week นะครับผม
ไม่ใช่ทริคด้วย
ที่บอกว่าอย่าแซวเรื่องภาษาอังกฤษได้ไหม
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
ฝากติดตามกันด้วยครับผม
เมื่อกี้เห็นโฟกัสบอกว่ามีซิงเกิลร่วมกับน้อง
พี่เอิร์ธครับพี่เอิร์ธ